อุปกรณ์ Belt Tension Gauge นะครับวิธีการใช้งาน เรา คลายออกมานะครับคลายออกมาแล้วก็วัดความตึง ของตัวสายพาน นะครับสมมุติว่าสายพานอยู่อย่างนี้ในตำแหน่งนี้ นะครับอยู่ในตำแหน่งนี้ นะครับเราขันเข้าไปให้ตึง ให้อยู่จุดตรงกลางของตัวสายพาน ที่เป็นจุด รองรับการหมุนตรงกลางเราใส่ไปตรงกลางขันเข้าไป ให้ตึงปึ๊บ ตึงตึงปึ๊บโอเคเราก็อ่านค่า นะครับตรงติ่งตรงนี้ เลื่อนบนสเกลเลื่อนตรงนี้เราก็อ่าน ตั้งแต่0 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ถ้าความตึงมันเยอะติ่งก็จะถูกดันไปตัวเลขก็จะยิ่งสูง ถ้า ความตึงของสายพานมันหย่อน นะครับตัวติ่งตรงร่องของสเกลหลักนี้มันก็จะถูกหย่อนลงไปค่าก็จะได้น้อย นะครับเราอ่านค่าบนสเกลหลัก 11 12 13 14 15แล้วแต่ ได้เท่าไหร่มาดูสเกลเลื่อนว่าได้เท่าไหร่อีกว่าเป็นจุดเท่าไหร่ อย่างตัวเนี้ย13จุดเท่าไหร่ นะครับ13จุดเท่าไหร่เราก็มาดูนะครับอย่างยกตัวอย่างตัวนี้สมมติว่า ได้ 13.49 นะครับหน่วย แรงดึงเป็นนิวตันเมตรแล้วก็บอกว่าเป็น13ใช่ไหม13ด้วยเท่าไหร่14.49 นิวตันเมตร นะครับอ่านค่าแล้วเวลา อ่านค่าเสร็จเวลาที่จะปลดเครื่องมือเราก็คลายออกนะครับตัวแรงดันตัวรับ ไอตัวดัน สปริงของตัว ไอ้ belt tension gauge ตัวนี้ก็จะคลายออกมาแล้วเราก็ปลดล็อก ปึ๊บอ่านค่าแค่นั้นเองอันนี้อยู่ในตำแหน่ง อิสระนะครับตัว รับแรงดึงตัวนี้ก็จะ อิสระพีได้ไม่รับแรงดึงโอเคแค่นี้ครับวิธีการใช้ครับ